กันแล้วครับกันแล้วครับ โอ้ยมาแล้วโอ้โห มาแล้วครับผมย่อมแต่เอาเลย สวัสดีครับผมสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เพื่อนตกปลา channel ครับวันนี้เรามาหยกปลากันนะครับผมวันนี้ผมไม่ได้เอาคันไม้ไผ่มานะเอาเป็นคัน red dragon นะครับผมขนาด หกจุดสอง เมตรนะครับเอาวันนี้เอามาหยกอย่างเดียวเลยนะครับผมเดี๋ยวลูกปลาก็ดีน้ำหมายบ้านสร้างวันนี้มาคนเดียวนะครับทีมงานไม่ได้มาด้วยนะครับผมติดภารกิจกันนะครับผมก็ กลัวนานาจะเหงานะก็เลย ออกซะหน่อยนะนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราไปลุ้นกันว่าจะมีแต้มสวยๆให้กับนานาได้รับชมกับหมายเก่าๆครับผมไม่ได้มานานแล้วนะครับแถวบ้านสร้างนะครับผมเอ่อวันนี้เหยื่อที่ใช้เป็นดีซิ่งนะกับหมอซิ่งนะครับผมก็เดี๋ยวไปลุ้นกันว่า จะมีแต้มหรือเปล่านานาที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้เอ่อเป็นเพื่อนกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะครับผมเผื่อมีคลิปเด็ดๆนะนะครับผมแล้วก็นานาท่านใดสนใจเลยตัวเบ็ด เอ่อหนุยท่าทรายแล้วก็ทักแชทคอมเมนต์มาได้นะครับผมมีแล้วก็มีคันเบ็ดไม้ไผ่ด้วยแต่วันนี้ไม่ได้ใช้นะเอานี้เอาคันนี้มาประเทศดูก่อนมีนานาหลายท่านเขาอยากให้ลองดูว่าไอ้คันหลิวเนี่ย red dragon ถ้าเอาไปจะยกปลาแบบจริงจังเนี่ยจะได้ตัวหรือเปล่าสภาพจะเป็นยังไงจะแข็งแรงทนทานขนาดไหน รับชมกันในคลิปไป สับเบาไปหน่อยโอ้โหเสียดาย แต้มแรกครับผมนี่ฮะ มาแล้วครับโอ้โหหล่นไปเอาเลย นะ นี่ ฝากผลงานด้วยนะครับผมกับแต้มแรกนี่ วันนี้ผมไม่ได้ใช้คันไม้ไผ่นะครับวันนี้ผมใช้เป็นคัน red dragon นะสับทีเดียวเลยดู โอ้โหดูไซส์ดูไซส์ดูไซส์ นี่ก็สักครึ่งโลได้ นะเป็นเงี้ยนะครับผมฝากผลงานด้วยกับคัน red dragon นะ แจ๋ว กัดเลยครับลงไปกัดเลยครับกัดแล้วครับ เช็คก่อนเช็คก่อนเช็คก่อน โอ้ย ดู นี่เรียบร้อยครับผม <laughs> นี่ครับไม้เหี้ยลงไปเอาเลยเป็นไง นี่ดีซิ่งนะครับผมกับคัน red dragon สีแดงสวยสวยสวยนะแต้มนี้ฝากผลงานด้วยแจ๋ว มาแล้วครับผมหย่อนไปเอาเลยตรงตัวพอดี นะครับนี่หนึ่งปอกนะ หย่อนไปตรงตัวไม่วิ่งไม่อะไรดึงปุ๊บตุ๊บตุ๊บซัดเลยครับผมนี่ตัวเบ็ดหน่วยท่าทรายฝากผลงานด้วยแจ๋ว ลองดูในนาหน่อยนะครับ เหมือนมีตัวกัดเต็มทะเล ถ้ามีตัวครับหย่อนลงไปมันก็เอาเลยฮะมันไม่ลีลา เป็นหยกนะ นี่กัดแล้วครับกัดแล้วไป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 แล้ว ตัวไม่น่าจะใหญ่นะ ครับ
ก็ถึงแล้วพี่
อันนี้อันนี้สิบสาม
เออเป็น เป็นเท่าไหรเป็นสิบแปดบาท อันนี้ห้าบาท
ผมก็จะสิบเอ็ดโมงแล้วเนี่ย ไปจัง
เติมเต็ม สวัสดีค่ะ กรุณาบีบหัวจ่ายน้ำมันแล้วกดปุ่มสีเขียว
ครับผม
ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
กันแล้วครับกันแล้วครับ โอ้ยมาแล้ว นี่ลงไปเอาเลยครับหมอซิ่งครับผม นี่แต้มนี้สวยๆเลย นี่เต็มกราฟนะตัวเป็นหนูเจ้าทราย นะครับผมกับคันดากอนนะ แต้มที่แต้มที่สี่แจ๋ว อืมเสียดาย โอ้โหดู โอ้ยเสียดายครับ ครับก็ น่าจะถึงแก่เวลาแล้วล่ะนะห้าโมงได้นะครับผมเดี๋ยวไปดูผลงานกันว่าว่าวันนี้เป็นไงบ้างคนเดียวฉายเดี่ยวไปดู นี่ครับผลงานเราวันนี้ แถวนี้นี่คือไม่ไม่ค่อยมีแต้มเท่าไหร่นะครับที่มาแถวแถวบางหอยเนาะ เงียบเลยบางหอยเปาพีไม่ค่อยมีตัว นะครับอันนี้อันนี้ได้มาจากฝั่งทางนู้นบางแตน นะครับผม ก็ พอมาถึงตอนนี้ก็ กลับบ้านนะ นะครับผมนาๆที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยแล้วกันสอบถามรายละเอียดตำแหน่งตำแหน่งหรือ location นะครับผมก็ทักทายคอมเมนต์มาถามได้ นะครับผมฝากผลงานด้วยกับตัวเบ็ดหน่วยท่าทรายนะครับผมวันนี้ใช้แต่เป็นคันเอ่อ red dragon นะคันหลิวนะ ระยะ หกจุดสาม นะครับถอดปลายนะครับผมเอามาหยกก็โอเคอยู่ได้อยู่เบาๆแต่ว่าคันนี้ถ้าเกิดว่า ผมจะใช้ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบใส่ไปในรถนะครับไปเดินทางไกลๆนะใส่รถเก๋งไป นะก็สะดวกดี นะครับผมฝากผลงานด้วยแล้วกันวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ